โอเค
โอเค
สวัสดีครับนะวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนเรื่องการนวดแก้อาการนะ โดยเฉพาะ โดยใช้ท่าเชลยศักดิ์ในครั้งที่แล้วอาจารย์สอนภาค การนวดสุขภาพไปหมดแล้วนะครับเราก็ได้รู้เส้นพื้นฐานทั้งหมดแล้วนี้วันนี้เราจะต้องมาเรียนรู้การที่จะ แก้อาการซึ่งเราจะไปสอบเนี่ยเราต้องโดนจับฉลากขึ้นมาเราไม่รู้ว่าเราจะได้อาการอะไร นะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปพอได้อาการแล้วที่อาจารย์เคยรีวิวไว้แล้วว่าพอเราได้แล้วเนี่ยเราอย่าลืมว่าเราจะต้อง ทำอะไรครับต้องซักประวัติคร่าวๆให้เขาด้วยตรวจร่างกายนี้ตรวจร่างกายก็มีอยู่สองอย่าง <coughs> การตรวจร่างกายโดยทั่วไปคือวัดชีพจรต้องทำไหม อย่างน้อยเพราะตรงนั้นเราไม่มีเครื่องวัดความดันใช่ไหมเราก็ต้องจับชีพจรเขา นะครับนี้การตรวจเฉพาะโรคสำคัญ เราได้โรคไหน เช่นเราได้เข่าในวันนี้ในตอนแรกเนี่ย อาจารย์จะสอนกันเวลาเราได้เข่าได้ขาเราจะตรวจอะไร หลักการจำไว้ว่าการตรวจร่างกายมีหลักอยู่สี่อย่าง ดู คำ เคาะฟัง นะดูคำเคาะฟังนั้นเราต้อง ต้องยึดตรงนี้ นั้นพอคนเป็นปวดเข่าปวดขามาเราต้องดูอะไรดูโครงสร้างไหม ดูโครงสร้างขาและเข่าเขาว่ามีโก่งมีบิดมีเบี้ยวไหมใช่ไหมขนาดเดินมาเราก็ต้องสังเกตไหมสังเกตอันนี้คือสิ่งที่เราดูบางคนเดินหยอกแกกหยอกแกกบางคนเดินโก่งขึ้นมาเลย อันนี้คือการดูดูว่าบวมไหม มีบวมมีแดงมีไหม นะอันนี้คือการดูคุณต้องตรวจให้เขาถ้าเขาถามว่าคุณจะดูอะไร เกิดอาจารย์ก็ถามว่า เนี่ยคนไข้ปวดเข่าคุณจะทำอะไร คุณจะตรวจร่างกายเขาอย่างไรคุณก็บอกว่าดูคำข้อฟังดูอะไรบ้างอธิบายอย่างที่อาจารย์พูด ดูอะไรบ้างดูโครงสร้างเข่ามีการปวดบวมไหมเข่าโก่งเข่างอไหมถูกไหมครับมีรอยแผลไหมอะไรไหมคือสิ่งที่เราดู ถ้าเราไม่แยกประเด็นอย่างนี้เลยเราจะสับสนว่าเอ้ยจะทำยังไงก่อนงั้นสูตรก็คือดูคำเคาะฟัง ดูคำคืออะไรครับ คำเราก็ต้องไปคำเป็นไงครับไปดูความโก่งของขา นะครับไปคำดู นะครับว่าเป็นอย่างไร นะเคาะก็อาจจะมีการเคาะดูนะครับบางส่วนเช่นกระดูกเช่นตรงตรงสะบ้านี่อาจจะมีการเคาะดูว่ามันมีการบวมม้ำอะไรหรือไม่ ฟังขณะที่เราดูเราเคลื่อนขาเขาอะไรเขาเราก็จะต้องสังเกตเสียงด้วย นะอันนี้คือสิ่งเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะสาธิตการตรวจเข่าเลยนะครับ อ่ะขอขอโมเดลหนึ่งคน เอาใครเปิดเข่าได้มั่ง
เปิดได้ไหมคะ
เปิดได้ไหมอ่ะโอเคมามามา
อ่าได้ไป กางเกงยืด
ส่วน อ่าส่วนจะดังระดับโลกแล้วส่วนเอ้ย
นอนนอน
อ่ะยืนก่อนยืนก่อน
จ้า ยืนก่อน
นะครับโค้ดลงมา อ่ะลองดึงขาขึ้นมาครับ
ดึงกางเกงขึ้นกางเกงค่ะกางเกง
ดึงกางเกงขึ้นมาดึง ดึงขากางเกงไม่ใช่ดึง
โอ้ยไม่สวยอาจารย์
อ๋อจะต้องโชว์แล้วไม่เป็นไรนะ อ่ะสองข้างเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนว่าต้องดูยังไง อันนี้ใช้ในทางปฏิบัติจริงเลยนะเวลาเรารักษาคนไข้เราก็ต้องดูนี้ เวลาดูเนี่ยโอเคนะครับเราก็ให้คนไข้ ยืนชิดกันสิครับ
ยืนชิดกัน
สิ่งที่ยืนหันหน้าเข้า นะดูสิไหมล่องอ่ะดึงเห็นไหมบางคนอันนี้เขาโอเคชิดกันเลยถูกไหม บางคนโก่งสามารถสอดมือลงไปได้เลยถูกไหม อันนี้คือดูด้านหน้าดูอะไรครับดูแนวลายขาทั้งหมดความสูงต่ำเท่ากันไหม สะโพกเท่ากันไหมนะบางคนสูงต่ำไม่เท่ากันก็มี หรือขาอาจจะโก่งจะงอหรือบางคนแอนไปข้างหลังปลายเท้า ดูทั้งหมด ดูด้านข้างต่อไป ดูด้านข้างเวลาดูด้านข้างเราก็จะเห็นบางคนจะแอนไปข้างหลังมาก ถูกไหมอันนี้เราดูทั้งหมด นะดูบางคนเราจะเห็นมุมเลยว่ามันบิดเบี้ยวมาท่อนนี้เราอาจจะ บิดไปข้างหลังก็ได้แล้วแต่ดู alignment ดูแนวโครงสร้างทั้งหมดดูด้านหลังดูอะไรครับ เวลาดูด้านหลังดูแนวร่อง นะครับ ดูแนวร่องของอะไรข้อพับว่าตรงกันไหม บางคนอาจจะไม่ตรงนะครับดูความโป่งของน่องเป็นยังไง นะครับกล้ามเนื้อเท่ากันไหมอันนี้การดูดูสะโพก นะครับดูทั้งบนด้วยนะเวลาดูไม่ได้ดูแต่เข่าอย่างเดียวเราต้องดูความสัมพันธ์ทั้งหมดทั้งบ่าทั้งไหล่บางคนอาจจะคดจะงอทำให้มันเกิดการปวดเข่าก็ได้ ดูสะโพกดูแก้มก้นดูร่องก้นว่าเขาเท่ากันไหมเห็นไหม อันนี้คือการดูสังเกตดูก็คือสังเกตนั่นเองถ้าเขาถามเราเราก็ตอบเป็นฉากๆๆอย่างนี้ว่าดูอะไรสัมพันธ์เพราะอะไร นะ อ่ะต่อไปครับเป็นการคำมานอนอ๋อ การคำเราอาจจะคำในตอนที่ที่เรา ที่เรานั่งที่เรายืนเลยก็ได้นี้มาดูต่อ นะเราก็ต้องตรวจดูคนไข้นี่อาจารย์จะข้ามการจับชีพจรไปแล้วนะอันนี้เป็นการตรวจเฉพาะโรคเลยนะ สมมติเจอเข่าคุณจะตรวจอะไรเขา นะ
เจอเข่าก็ตรวจเข่า
อ่าตรวจเข่าครับดูความโก่งบางคนโก่งอย่างนี้ครับไม่ต้องเก่งเลยบางคนอาจจะโก่งอย่างนี้ใช่ไหมเอามือสอดได้เลยถูกไหม เออเราก็ต้องดูความโก่ง นะมือสอดเสร็จแล้ว การคำทำไมครับใช้หลังมือนะ ไม่ใช่หน้ามือไปคำเพราะอะไรเพราะหน้ามือความสัมผัสเราจะไม่ค่อยดีเพราะเราจับอะไรเยอะปลายประสาทมันจะไม่ไว เพราะเราใช้หลังมือจะรับอุณหภูมิได้ดีกว่า เปรียบเทียบกันด้วย เมื่อคำแล้วต้องเปรียบเทียบไหมข้างดีกับไม่ดีข้างที่เจ็บหรือไม่เจ็บต้องเปรียบเทียบกัน นะครับ คำเปรียบเทียบกันนะครับบางทีต้องมีการเคาะนะครับ เนี่ยเคาะไปที่สะบ้ามีการเจ็บไหมบางคนเจ็บพอเคาะปั๊บเจ็บสะท้านเลยมีการอักเสบมากบวมอันนี้คือการเคาะ นะครับ แล้วฟังเสียงเราก็ฟังสังเกต นะครับอันนี้ก็คือเป็นการที่เราดูการตรวจ ให้ละเอียด นะฮะหลังจากนั้นเมื่อเราตรวจโดยการดูคำเขาฟังแล้วเราต้องตรวจร่างกายโดยการเคลื่อนไหวของข้อเข่า ให้คนไข้งอเข่าให้เราดูสิครับไหนงอเข่าดูสิครับงอให้สุดเลยครับเจ็บไหมเจ็บไหม ถูกไหมต้องถามเขาไหม อันนี้นะ เจ็บไหมเป็นไงบ้างบางคนบอกเขางอเจ็บตรงนี้เขาก็จะบอกเรา นะครับให้เขางอเองเหยียดเองเป็นไงบ้างเหยียดได้ไหม นะครับงอเหยียดสุดได้ไหมบางคนงอได้แค่นี้ก็ติดแล้ว นะครับใช่ไหมนั้นเราก็ต้องให้เขาเคลื่อนไหวให้เราดู หลังจากเคลื่อนไหวเราดูเราก็ต้องจับการเคลื่อนไหวของเขานะครับ งอดูสิครับเจ็บไหมกดลงไป เจ็บไหมงอได้ไหม นะบิดซ้ายบิดขวาดูซิเจ็บไหมเพื่อจะดูรอยโรค ถูกไหมการประคองการเหยียดให้ลองที่ตรงนี้ ถ้าเขาเจ็บอันนี้คือด้านล่างด้านหลังนะครับอ่ามามาดูอันนี้ด้านหน้านะเราดูด้านหลังต่อนอนคว่ำการดูด้านหลังนะดูส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมีการตึงตัวแถวข้อพับเยอะหรือที่ขาตึงตรงไหนนะเราก็จับงอดู นะครับเป็นไงครับโอ้นี้ไปได้เยอะเห็นไหมบางคนไปแค่นี้ก็ปวดแล้ว เราก็ต้องเทสเขาดูนะครับ เคลื่อนไหวตรวจพวกนี้ให้เราเห็น ตรวจดูซิงอดูซิเพราะองศาของเข่ามันได้แต่ งอกับเหยียดถูกไหมเราก็ทำได้อย่างนี้ดู นะมีเสียงฝืนไหม บางทีเราจับที่สะบ้าด้วยอ่ะงอ งอแล้วก็จับที่สะบ้าบางคนมีเสียงนะขณะที่งอเนี่ยอึดอัดอึดอัดอึดอัดนะก็อาจจะบ่งบอกถึงเป็นไงน้ำในไขข้อหรือตัวสะบ้ามันเป็นเสียดสีก็ได้ นะอันนี้เป็นการสังเกตรอยโรคทั้งหมด นะครับดูแนวน่องเป็นไงกล้ามเนื้อน่องเป็นไงครับเท่ากันไหมบางคนอาจจะฝ่อจะรีบไปก็ได้ แนวก้นดูอันนี้คือการดูคำเข้าฟัง นะครับอีกส่วนหนึ่งนอนหงายครับ อีกส่วนหนึ่งที่มักอาจารย์จะตรวจก็คือจับ ในทางราชสำนักก็อาจจะมีการวัดพับขาก็ได้เราก็อาจจะมาเสริมได้เนาะ นะครับการพับขาดูองศา นะครับการวัดส้นเท้าได้ไหมเอามาเสริมได้หมดนะการวัดส้นเท้าดูว่าส้นเท้ามีความยาวเท่ากันไหม
ถ้าถ้า ข้างข้างไหนเป็นไม่สบาย มีปัญหาจะสั้นใช่ไหมอาจารย์
ครับ จะสั้นจะยาวไม่แน่
ไม่แน่อ๋อ
บางโรค
บางโรค
บางโรคถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตข้างซ้ายขาข้างซ้ายจะยาว
จะยาวกว่าเพราะอะไรฮะอาจารย์
อ๋อ
อ่าเพราะว่ากล้ามเนื้อมันหย่อน
อ๋อกล้ามเนื้ออ่อนอ่อนแรง
กล้ามเนื้อมันหย่อนปั๊บมันก็มันก็ทำให้ข้อมันหลุดออกมาข้างล่าง
ยาว
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
สั้นยาวยังไม่ได้บอกว่าเป็นโรคนะ
อ๋อ
เอาหนูนึกว่า
มันมีแล้วแต่โรคอีก
ถ้าถ้าเท้าสั้นหมายถึงว่ามันไม่สบาย
มันไม่แน่นอนไม่แน่นอนบางโรค
ไม่แน่นอน บางโรค
บางโรคบางโรคข้างปกติสมมติข้างนี้ปกติแต่ข้างนี้อ่อนแรงกล้ามเนื้อมันฝ่อลีบหรือกล้ามเนื้อเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถูกไหมกระดูกเขาก็จะไม่มีตัวยึดกระดูกเขาก็จะยาวกว่า
อ๋อ
โครงสร้างจะยาวกว่าปกติที่เขาอยู่ได้เพราะกล้ามเนื้อมันหดรั้งไว้ เห็นไหมแต่ถ้าเขามีการปวดการตึงหรือการที่เป็นโรคจับโปงเข่าเสื่อมข้างนี้จะสั้นกว่า
ทำไมมันตึงมาก
อ๋อ
นะมันแล้วแต่อีก
อ๋อมันดึงรั้งเข้าไป
อย่าไปสรุปว่าสั้นยาวแล้วเป็นโรคยังไม่รู้เป็นแค่เป็นการสังเกตแล้วบันทึก นะไม่ใช่สรุปไปเลยว่าไอ้ข้างนี้สั้นกว่าต้องเป็นโรคไอ้ข้างนี้ยาวกว่าต้องเป็นโรคเข้าใจผิดกันถูกไหมเพราะเราไปเปรียบเทียบกับข้างอะไรอ่ะ ใช่ไหม มันไม่แน่บางทีอาจจะเป็นทั้งสองข้างก็ได้แต่มากน้อยไม่เท่ากัน เป็นการดูสังเกตแล้วเก็บข้อมูลตรงนั้นยังยังสรุปฟันธงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก นะครับมันต้องตรวจหลายบางคนบางคนสั้นยาวเฉพาะท่อนนี้ เพราะเคยอุบัติเหตุหักมา ถูกไหมแล้วทำให้ขาโดยรวมสั้น ก็ได้ หรือบางคนข้อสะโพกเขาหัก ใช่ไหมแต่เขาไม่ได้เจ็บเข่าเจ็บอะไรก็มี บางคนเกิดมาแล้วความยาวของกระดูกไม่เท่ากันก็มี นะ อันนี้ก็จังครับนะโอเคข้ามไป เราก็ตรวจร่างกายเสร็จ ทีนี้เราจะนวดขานวดเข่าเนี่ยนะครับ เราก็ นอกจากตรวจร่างกายดูหมดแล้วเนี่ย ความทุกข์ทรมานถามความเจ็บปวดสำคัญ ปวดแบบไหน นะ เจ็บแบบไหน เจ็บแบบเข็มแทงหรือเจ็บแบบตื้อๆหนักๆอะไรเขาแล้วตำแหน่งที่เป็นเราต้องดูด้วย นะในอนาคตเนี่ย ในแพทย์แผนไทยเรายังไม่ได้สอนละเอียด แต่อาจารย์จะสอนละเอียดสอนนะมีการคำหาคึงหาด้วย ขยับขยื่นเนี่ย อันนี้มีหินปูนนั้นเนี่ยเนี่ยหนึ่งกึดกึดกึดเลยเนี่ยอาจารย์ได้ยินเสียงเลย เห็นไหมเนื้อเนี่ยกึดกึดกึดเจ็บด้วยเสียวด้วย เนี่ยเขามีเสียวด้วยมีหินปูนงอกอาจารย์ก็รู้แล้ว
อ๋อถ้าถ้าถ้ามันเสียวนี่มีหินปูนงอกแล้ว
นี่ไงนี่ไงลองมาจับมาดูดิกึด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 
เอาเร็วมา
อ่าเร็วเร็วเร็วคนละบาทคนละบาท
นักเรียนมา นักเรียนแพทย์มาเร็ว
แล้วลองดูลอง
จับจับยังไงฮะอาจารย์
จับสะบ้าอย่างนี้แล้วกดลงเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยหมุนอย่างนี้เลยเนี่ยอ่ะ อันนี้ก็เป็นการดูผิวสะบ้า การคลอนลูกสะบ้าในในทางแผนไทยเราเรียก นะอ่ะลองมาจับดูที่ feeling เคยตรวจไหม
ดังกึกกึก
เคยตรวจกันไหมลองมาดู
อาจารย์แล้วไอ้ที่เขาเรียกว่าข้อเข่าตายอ่ะ
ก็อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะบอกสะบ้าตายสะบ้าสะบ้าโรคสะบ้ามีสามอย่างสะบ้าจมสะบ้าเจ้าสะบ้าลอย ถูกไหม ใช่ไหม
ไอ้ลอยลอยเป็นยังไงฮะอาจารย์
ลอยมันจะเลื่อนง่าย
อ๋อ
เดินนิดเดียวก็จะหลุดอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นคือลอยอ๋อหลวมหลวมนี่คือลอย
มันหลวมมากอันนั้นลอย ใช่แต่สะบ้าจมก็คือแน่น
แน่นขยับไม่ค่อยได้
เจ้าก็คือติดแข็งเลย
อ๋อถ้าเจ้านี้ก็คือติดแล้ว
เจ้า ติดเลยติดไม่ไม่ขยับเขยื้อนเลยขนาด
งองอไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะอาจารย์
งออาจจะไม่ได้แล้วขยับอย่างเงี้ยมันไม่เลื่อน
อ๋อ
รู้สึกไหม เห็นไหมนี่คือการคลอนสะบ้า
อ๋อ
แล้วให้เรารู้รอยโรคที่ใต้สะบ้า นะครับเราไม่เคยตรวจกันเลยส่วนใหญ่เราก็ ทำเลยนวดกันเลย
อืม
โรคบางโรคมันอยู่ในข้อเราก็รักษาไม่ได้
อืม
เห็นไหมชัดไหม
อืม
ชัดเลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม ขยับเข้ามาอ่าขึ้นลงมาเออเคลื่อนไปเหมือนกันมั้ง นี่นี่จับบนนี้จับบนลูกสะบ้าเออจับ
ลูกสะบ้าอยู่ข้างบน
เออข้างบนนี่จับลูกสะบ้า จับจับให้โดนตรงนี้ด้วย
จับแล้วกดลงเหรอ
จับแล้วกดลงแล้วเลื่อน เหมือนกับกดบนผิวแล้วก็ขยับ
แล้วก็เสียดสีกัน
มันจะเสียดสีกึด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 ให้เราเห็นเลยเห็นไหม
อันนี้คือผิดปกติ
ผิดครับนี่เป็นโรคแล้วครับ
ถ้าปกติจะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะคนเราจะเลื่อนอ่ะหรือเราอาจจะคุมคุมสะบ้าไว้ เนี่ยมันจะเวลาเราจับเคลื่อนมันจะกึดกึดมีเสียงที่มือเราแต่ที่ชัดก็คือตัวนี้แต่ส่วนใหญ่บางทีอาจารย์ใช้อย่างนี้ กดกดไปที่สะบ้าแล้วก็หมุน หมุนคว้านดู เสียวเลยใช่ไหมกึดกึดกึดเลย นี่คือการตรวจในเชิงแต่การไปสอบครั้งนี้เขาอาจจะไม่ลึกขนาดนี้ อาจารย์สอนใน advance มากกว่านะเนี่ยจะรู้เลยจับดูเลยอันนี้ก็ค่อนข้างลอยนะเนี่ยเขาไปได้ง่าย เห็นไหมค่อนข้างลอยแต่ถ้าเราเจอคนไข้เห็นไหมบางคนอุ้ยอุ้ยนิดเดียวก็ติดแล้ว
อืม
นี่จม
อืม
จมนะคือมันแน่นแต่เจ้าเลยก็คือแบบไม่ไปเลย
ไม่ไป
มีครับเยอะเลยแล้วคนไข้ก็จะปวดเข่ามาก
อืม อ่ะถ้าจมถ้าถ้า
จมกระเจ้าเนี่ย
เจ้านะ
นะปวดมากเพราะว่าแล้วก็เขางอไม่ได้ด้วยเขาจะติดเพราะสะบ้าช่วยให้เกิดการเคลื่อนไหวในท่างอได้เกิดสะบ้ามันไม่เคลื่อนเนี่ยมันจะงอไม่ได้เลยงอแล้วติด
อ๋อ
จะเจอคนไข้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณไปสังเกตคนไข้ได้เลย คนไข้ที่ปวดเข่ามาลองจับอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้อย่างส่วนนี้หรอกเนี่ยไม่ได้ไปง่ายอย่างนี้หรอก
อืม
โอ้ไปโอ้โหเจ็บ
พอเราไปเคลื่อนไหวหน่อยเจ็บ
ส่วนใหญ่พวกเราก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับมันด้วยเราก็อาจจะไม่รู้ เพราะถ้าเรียนจัดกระดูกที่อาจารย์สอนอาจารย์จะสอนพวกนี้ละเอียดหมด การตรวจร่างกายการทำอะไรละเอียดพวกนี้จะรู้หมด นะอันนี้ก็คือเป็นการเข่า นะจบช็อตนี้ก่อนละ